สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ เจอกันกับผมนะครับในภาคกลางวันวันนี้เราจะคุยเรื่องราวของ Danilo Petrucci กันหน่อย หลายคนก็คงจะได้ข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมครับว่า Ducati นั้นก็ได้เลือกเขานะครับให้ไปลงแข่งขันแทนเอเนีย Bastianini นะครับนักแข่งหมายเลข ยี่สิบสาม ของทีม Ducati โรงงานที่อาการบาดเจ็บเนี่ยก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจนไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ในสนามที่สี่ในเฮเรสที่สเปนในสนามก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ลามไปถึงในฝรั่งเศสที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่ใช่สัปดาห์นี้นะครับ มีเหตุผลอะไรนะครับที่จะต้องเลือกเอานักแข่งหมายเลขเก้าคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงหลายคนรู้จักเขาเป็นอย่างดีหลายคนเพิ่งมาติดตามแข่งขันนะครับไม่รู้ไม่ทราบนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังผมจะว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะการที่ Ducati ทำไมเลือกเขาในที่นี่เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาแจกแจงไล่เลียงให้ฟังดูนะครับทั้งสองฝั่งทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทั้งฝั่งต้นสังกัดนะฮะว่า เลือกคนนี้มาทั้งที่มีคนอื่นอยู่หรือเปล่าทำไมไม่เอาคนนั้นคนนี้ทำไมจะต้องเป็นหมายเลขเก้าคนนี้นะฮะ ก็นะครับใน <coughs> อาการบาดเจ็บของ Bastianini เนี่ยมันก็ผมไม่คิดว่ามันจะเรียกว่าใช้เวลานานขนาดนี้ในการพักฟื้นใช่ไหมเพราะเขาเจ็บตั้งแต่ที่สนามแรกโปรตุเกสปะทะกับลูก้ามารินี่นะกระดูกสะบักด้านขวาเนี่ยแตกหักไปเจ้าตัวตัดสินใจไม่ได้รับการผ่าตัดนะแต่ไปรักษาอีกวิธีนึงเนี่ย ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดนะฮะจนสุดท้ายก็คือ มันก็ยังไม่หายสักทีในเฮเรสนี่มีความพยายามนะครับจะกลับมาลงแข่งขันให้ได้ก็มาลงซ้อมอยู่นะครับซ้อมไปได้สักพักหนึ่งแล้วมันไม่ไหวฮะ แผลมันก็ปวดขึ้นมาก็เลยถอนตัว ผมว่าน่าจะมีอะไรที่เรียกว่าเจ็บซ้ำลงไปกว่าเดิมไหม เพราะว่าจากวันนั้นที่เฮเรสแล้วผ่านไปสองสัปดาห์ยังไม่หายดีเลยฮะจนแล้วก็มาตัดสินใจถอนตัวตั้งแต่เนิ่นๆในแบบนี้เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้รับการเปิดเผยจาก Ducati จากเจ้าตัวนะฮะว่า เอเนียบาสตินี่เขา แบบว่าอาการมันถึงขั้นไหนยังไงกันบ้างใช่ไหมแต่ก็ถอนตัวไงถอนตัวไปก็เอาเปตุชี่เข้ามานะครับทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ของ Ducati ก็ตัดสินใจเลือกที่จะเป็นคนนี้ ถามว่าถ้าไม่ใช่คนนี้ล่ะฮะ จะมีใครนะครับที่เราเห็นหน้าค่าตากันอยู่ประจำเวลานักแข่งของ Ducati ไม่พร้อมหรือว่าเขาก็ลงเก็บข้อมูลลงอะไรก็อยู่บ่อยๆอย่างนั้นหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับนั่นก็คือมิเคเลเพียโรซึ่งหน้าที่ของเขาคือสายตรงเลยเขาเป็น test rider ของ Ducati ครับ เขาก็ควรที่จะได้ลงตรงนี้ใช่ไหมแต่ Ducati ก็อ่ะ ไม่เอาคนนั้นไป มีใครอีกนะครับที่ Ducati เคยไม่ใช่เคยเลยต้องเรียกว่าน่าจะแล้วหลายคนอยากเห็นไง เชื่อว่าน่าจะเป็นคนนี้แน่ๆแหละฮะอัลโรบอติสตาครับ นักแข่งที่เรียกว่าเป็นแชมป์โลกใน World Superbike ให้กับ Ducati เมื่อปีที่แล้วแล้วในตอนนี้ก็คั่วหัวแถวอยู่แล้วคะแนนเรียกว่าไม่มีใครตามทันก็เลยในตอนนี้นะก็ เรี คะแนนนำหน้าคนอื่นไปไกลแล้ว อ่าหลายคนลุ้นนะเบานะฮะทำไมนะเบาไม่มาล่ะทำไมไม่เอา ผมคิดอย่างนี้ครับผมผมอ่านใจ บอส Ducati นะ ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าบาติสต้ากำลังแข่งขันก็ทั้งทั้งเปตูชี่ด้วยนั่นแหละ เนี่ยในสุดสัปดาห์นี้มีการแข่งขันที่คาตาลุญญาในสเปนนะครับ World Superbike เนี่ย แล้วก็คิดว่า Ducati ก็หมายมั่นปั้นมือที่จะให้บาติสต้าเนี่ยเก็บ คะแนนดีๆนะครับให้นำโด่งออกไปไกลๆ เป็นจังหวะเป็นช่วงเวลาที่บาติสต้ากำลังได้เปรียบ แล้วในต้นฤดูกาลอย่างนี้เนี่ยมันก็ควรที่จะได้เปรียบไปเยอะๆถูกไหมฮะ ควรที่จะทิ้งได้ทิ้งไปเลยนะครับจะได้สบายอกสบายใจหน่อยในช่วงกลางฤดูกาลไปในช่วงท้ายฤดูกาล ดังนั้นถ้าเกิดว่าบาติสต้ามาลงเนี่ยนะฮะ ถ้าเจ็บมา ในตอนนี้การแข่งขันขับเคี่ยวใน MotoGP มันสูงครับความเข้มข้นมันสูงกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมันมี sprint การแข่งขันในวันเสาร์เนี่ย เข้ามาใช่ไหม พอมี sprint เข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะหวดกันยับเลยนะครับตั้งแต่วันศุกร์เลยฮะ ถ้าเกิดว่าบาติสต้า ลงแล้วเป็นอะไรไปนะครับหมายความว่าเจ็บนะฮะเจ็บเนี่ยมันก็ส่งผลเลย ส่งผลเลยครับมันจะทำให้คู่แข่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าไม่ว่าจะเป็นคาวาซากิอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำไล่คะแนนได้เนี่ย คิดยังไงมันก็ได้ไม่คุ้มเสียถูกไหมฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่ควรที่จะเป็นบาติสต้า อันนี้เดาๆในมุมมุมของผมนะถ้าเพื่อนๆนะเพื่อนๆอยากอยากให้บาติสต้ามาไหมถ้าสมมติเราคิดเป็นในสมมติว่าเราเรามีบทบาทหน้าที่ใน Ducati ว่าเออจะเอาใครมาเนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็ว่าผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะฮะ คือเอาแชมป์ World Superbike ให้มันแบบว่าชัวร์ๆสบายใจดีกว่า ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ทีนี้ในเมื่อ <coughs> บาติสต้าก็มาไม่ได้แล้วก็ test rider นะครับ test rider ผมว่าเขาไม่ได้เกี่ยงหรอกเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรแต่ที่จะจะเป็นเปตุชี่แหละนี่นะสำคัญเลย มันมีเหตุผลหลายข้อครับข้อแรกเลย Danilo Petrucci เป็นนักแข่งที่คุ้นเคยกับเดสโมเซดิชีของ Ducati เป็นอย่างดีครับนี่คืออดีตนักแข่งของ Ducati ใน MotoGP ที่อยู่ทั้งทีมหลักและก็ทีมรอง เป็นนักแข่งที่เคยชนะการแข่งขันให้กับ Ducati ที่สำคัญคือชนะที่นี่ด้วยนะฮะ เป็นนักแข่งที่ พอสนามเปียกฝนตกมาเมื่อไหร่เนี่ยเขาพร้อมจะทำผลงานได้ดีเลยไม่จำเป็นต้องเป็นที่เลอมองก็ได้ฮะเป็นที่อื่นก็ได้ถ้าฝนตกเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับ เป็นนักแข่งที่คุ้นเคยกับ จี พี แต่ละเวอร์ชันเป็นอย่างดีเคยขับ จี พี สองสิบ แล้วขึ้นหัวแถวคว้าชัย นี่เป็น จี พี สยี่สิบสาม ถามว่ามันห่างกันตั้งสองปีสามปีในแบบนี้เนี่ยมันจะปรับเนื้อปรับตัวได้ยังไงอันนั้นก็คือผมยังมองนะต่อให้เป็น จี พี ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับคือ ดี เอ็น เอ ของ Desmosedici เนี่ยมันมันยังคงไม่ได้แตกต่างกันมันมี character ที่เด่นชัดที่ชัดเจนอยู่แล้ว บอส Ducati เลยมองว่าไม่ใช่ปัญหาของของเปทูชี่หรอกในเรื่องของตรงนี้ใช่ไหม นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับประสบความสำเร็จคุ้นเคยกับตัวแข่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเลอมองเนี่ยได้ลุ้นแทบทุกปีเลยฮะเรื่องของฝนเนี่ย ต่อให้มันไม่ตกในการแข่งมันก็ต้องตกช่วงใดช่วงหนึ่งและยิ่งในปีนี้มีการแข่งขันสองเรสเนี่ยทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์เนี่ย มันมีโอกาสสูงมากครับที่จะเจอฝนดังนั้นการไปเอาตัวจริงเสียงจริงที่ไว้ใจได้เรื่องของฝนมาเนี่ยต่อให้เขารั้ง MotoGP ไประยะหนึ่งแล้วก็ตามเนี่ย มันน่ามันน่าจะโอเคกว่าน่าจะไว้เนื้อเชื่อใจ กว่าหมายเลขห้าสิบเอ็ดที่เป็น test rider เหตุผลต่อมาก็คือ ในตอนนี้ฟรานเชสโกบัญญาย่านั้นเป็นผู้นำหัวแถวนะครับออกนำอันดับสองก็คือเป็น Ducati ด้วยกันนั่นแหละแต่เป็นทีม วี อาร์ สี่สิบหก ก็คือมาโกเบเจกี้อยู่ยี่สิบสองแต้ม ตอนนี้คู่แข่งของเปโก้ในปีที่แล้วนะครับคนสำคัญเลยเนี่ย กำลังเพลี่ยงพล้ำ หมายเลขสี่สิบเอ็ด อาร์ เอส เอสปาโกโรของอาพิเลีย ดูเหมือนว่าจะไม่ปังนะฮะผลงานของเอสปาโกโรนั้น ดูด้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมมาร์ควินยาเลสเลยล่ะ จะกลายเป็นไปไปมาท็อปกันหรือเปล่านะครับจะกลายเป็น อีกหนึ่งคู่แข่งของของเปโก้ไง ดังนั้นจังหวะโอกาสดีๆแบบนี้ แล้วก็ อดีตคู่แข่งคนสำคัญในปีแล้วอีกคนหนึ่งฟาบิโอ ควาตาราโรเห็นไหมว่ายามาฮ่าก็จับจนต้นชนปลายไม่ถูกเลยฮะรถแข่งไม่รู้ว่าจะไปทางไหนยังไงดี ก็กำลังเพลี่ยงพล้ำแล้วคะแนนของแฟบห่างจากเปโก้อยู่สี่สิบกว่าแต้มนุ่นมั้ง <coughs> ไกล มาร์คมาเกตก็น่าจะเป็นคู่แข่งอีกคนหนึ่งของเปโก้นะครับแต่มาร์คก็ไม่ได้ลงสนามนี้ฮะเจ็บหนักพักยาวกันไป ผู้ที่คาดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญ เอเนบาซินี่ก็ไม่อยู่ ถูกไหมฮะ โอกาสที่เปโก้จะทำคะแนนหนีนะครับหรือแม้กระทั่งมาโกเบเชกี้เนี่ย ต่อให้จะเป็น Ducati ด้วยกันก็ตามเนี่ยทุกคนคือ ทุกคนมันก็ต้องปรารถนาโอกาสที่ดีงามทั้งนั้นแหละทีมโรงงานเขาก็อยากให้ทีมโรงงานก็เป็นแชมป์อยู่แล้วถูกไหมฮะถ้ามันจะทำได้ถ้ามันมันจับวางได้ถ้ามันเลือกได้ก็ต้องเป็นแบบนั้นนอกจากว่ามันจะเลือกไม่ได้ไง ดังนั้นการที่เอาเปตุชี่มาเนี่ยก็เอามาเป็น wingman ได้เลยครับ เอามาสกัดกั้นเพื่อให้คะแนนเนี่ยนำพวกสาม สี่ ห้าคนที่ผมไล่เรียงรายชื่อออกมาเนี่ยนำไปได้ไกลที่สุดได้ยิ่งดี มันจะได้ทำงานได้สบายใจขึ้นทั้งนักแข่งทั้งทีมงานละเมื่อผ่านครึ่งทางไปเนี่ย คะแนนถ้าผ่านครึ่งทางไปแล้วมันคะแนนนำห่างเกือบเกือบร้อยแต้มเหมือนกับที่ Ducati ตามยามาฮ่าในปีที่แล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็น moment นั้นยังไงสบายใจถูกไหมฮะ ดังนั้น Danilo Petrucci มีสถานะที่กลายเป็น wingman ได้เลยครับ เอามากัน นะครับเอามากันคนอื่นเพื่อที่จะให้เปโก้เนี่ยทำงาน ทำงานได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ <coughs> อีกประเด็นหนึ่ง นอกจากเป็น wingman แล้วเนี่ยเรื่องของการเก็บคะแนนเอาคะแนนมาช่วยเปโก้ในประเภททีมฮะ เอเนบาสซินี่นั้นเจ็บยาวตั้งแต่สนามแรกไม่มีใครมาทำคะแนนช่วยเปโก้เลย ดังนั้นตรงนี้นะครับถือว่า ถ้า สมมติว่าเปตูชี่ทำผลงานได้ดีทั้งสอง race เลยนะฮะจะดีขนาดไหนผมไม่ทราบหรอกแต่เอาเป็นว่าโอเคละดีในระดับที่ทางบอสเขาตั้งเป้าเอาไว้เนี่ย มันก็ส่งผลให้คะแนนประเภททีมของเปโก้เนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาได้เหมือนกันนะถ้ากรณีที่เปโก้เองก็ทำผลงานได้ดีด้วยเช่นกัน เห็นไหมครับ มันคิดมุมไหนมันก็มีแต่ได้กับได้นะ Ducati เองก็ได้การันตีว่าเปโก้ก็ แต่บางคนอาจจะมองว่าแล้วถ้าจะมาเป็น wingman แบบนี้คุณไปด้อยค่าเปโก้หรือเปล่าคือเราอย่าไปคิดมุมไปด้อยค่าครับมันไม่มีใครด้อยค่าหรอกฮะนอกจากคุณจะอคติไปเอง อะไรที่มันทำแล้วมันอุ่นใจมันไม่ดีกว่าแล้วอันนี้ถ้ามองในมุมของผู้บริหารนะ ข้อไหนๆก็ บาสเตียนเนี่ยไม่ได้ลงแข่งไม่ได้อยู่แล้วไงถูกไหมฮะ แล้วมิเคเลเพียโรเนี่ยเขาไม่ได้เป็น นักแข่งประเภทที่จะมาเก็บแต้มเหมือน Danilo Petrucci เออเหมือนเหมือนแดนี่เปโดรซาของ เค ที เอ็ม ฮะ เขาเป็นพวกสายเก็บข้อมูลครับเหมือนสเตฟานบาเดอร์เนี่ยดังนั้นจะไปคาดหวังเอาคะแนนเอาผลงานที่เป็นคะแนนเนี่ยมาช่วยทีมเนี่ยมันคาดหวังไม่ได้ฮะ คาดหวังไม่ได้ครับแต่ในในตอนนี้ผมมองไปว่า Ducati โรงงานเขาเขาต้องการคะแนนครับ เขาต้องการคะแนนเพื่อที่จะมา มาขยับ ประเภททีมหน่อย เนี่ยมันมันก็เลยตรงโจทย์ที่จะเอาเปตูชี่มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูล ที่เปตูชี่เนี่ยจะจะขับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาเขาทำผลงานได้ดีในในที่นี่เขาทำผลงานได้ดีในสนามที่ฝนตกแล้วที่เลอมองมันก็มีโอกาสแทบทุกปีนะที่ฝนจะตกเนี่ยเอานักแข่งที่ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จได้ในสนามฝนตกในสนามที่นี่เนี่ยมันก็มาพร้อมกับ ข้อมูลที่มันจะเป็นประโยชน์กับทีมสูงสุดถูกไหมฮะ นั่นก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับเอา test rider มาลงเลยถูกป่ะ ก็คือในในสนามใดสนามในหนึ่งฤดูกาลมันไม่มีไม่ไม่เกินสองสนามสามสนามแล้วครับที่ฝนจะตกมันจะอยู่ระหว่างนี้แหละทุกทุกปีเนี่ย ดังนั้นได้ข้อมูลที่ดีไปแล้วนะครับแล้วก็หวังผลว่าจะเก็บข้อมูลแบบเก็บคะแนนประเภททีมช่วยกันได้เนี่ยส่วนไอ้เรื่องของ wingman เนี่ยนั้นอาจจะเป็นประเด็นรอง เพราะว่าต่อให้ไม่มี wingman เนี่ยเพโก้เขาก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วอันนั้นก็คือเรายอมรับในฝีมือแต่ก็กันเอาไว้ไง กันเอาไว้ใช่ไหมล่ะอย่าง ใน เค ใน เค ที เอ็ม ทุกคนได้เห็นใช่ไหมล่ะฮะว่าเจอรุมอ่ะ เจอรุมเข้าไปมันก็ลำบากเหมือนกันนะเปโก้ก็เกือบเอาตัวไม่รอดอ่ะ ทั้งสอง เค ที เอ็ม มารุมใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเปตุชี่จะจะทำได้ดีก็มีส่วนผลักดันเปโก้มันก็จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็กันเอาไว้อะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็โอเคดีถ้ามันไม่เกิดขึ้นก็เปโก้เขาก็โอเคลุยลุยเดี่ยวก็ว่ากันไป คิดมุมไหนก็มีแต่ได้กับได้ถูกไหมฮะสำหรับมุมมองของทางผู้บริหาร Ducati นะกับการที่เอานักแข่งคนนี้มา อ่าทีนี้พูดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของที่จะได้รับกันไปแล้ว มาพูดถึงตัวนักแข่งเองบ้างว่าอ่าหลายคนสงสัยว่าโหนะฮะพี่ปุ้ยแล้วคนนี้ทำไมเขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเขาจะลงทุกรายการเลยเหรอ <laughs> อันนี้คืออาจจะพูดในมุมมองคนที่รู้จักเขานะว่าเคยเห็นเขาไปลงแข่งแรลลี่ดาก้าหวด เค ที เอ็ม มาจน เรียกว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวมาแล้วไปหวดรายการโมโตอเมริกามาแล้วแล้วก็เกือบได้เป็นแชมป์อะ แล้วก็มาหวด World Superbike ถามว่าใน World Superbike ในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกับปีแรกในฤดูกาลนี้เป็นปีแรกนะครับก็อยู่ในทีม Ducati นั่นแหละ อยู่ในสาย Ducati ก็ อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นหัวแถวหรอกนะครับแต่ก็ต่อสู้เพื่อกลางตารางได้แบบสบายชิวๆอยู่แล้วอะ นี่ก็คือก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะครับกับการอยู่ทีมรองก็ใช้เครื่องยนต์ วี โฟร์ อาร์ ของ Ducati เหมือนกับทีมโรงงานนั่นแหละ ไม่ขี้เหร่ฮะกับกับปีแรกก็มีประสบการณ์ในโมโตอเมริกาตอนไปแข่งโมโตอเมริกาก็ใช้ Ducati วี โฟร์ อาร์ นะครับ แต่ World Superbike เนี่ยมันเขี้ยวกว่ากว่าโมโตอเมริกาเยอะนะฮะ แต่ผมว่าโอเคครับผลงานระดับนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยล่ะ ก็ถามว่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ ทำไมจะเอาใครมาเนี่ยนะครับจะต้องเอาใครยังไงกันบ้างหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมสำหรับนักแข่งที่ลงแทนหรือว่าจะเป็น wild card เนี่ย มันก็ต้องเอานักแข่งในสายเดียวกันห้ามา ต้องเป็นสายเดียวกัน คือคุณจะข้ามไปเอาคนอื่นเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนอกจากว่ามันจะหาไม่ได้จริงๆ แต่ปีแล้วเปตุชี่ก็ไปไปลง ที่ประเทศไทยนะฮะ ก็คือไปลงให้กับซูซูกินะโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็ไปลงแทนจอห์นเมียหรือเปล่า ตอนนั้นนะฮะก็ ลงขับรถซูซูกิ แต่ก็แหมสูบเรียงนะฮะใครจะไปขับได้ใช่ไหม ขับสูบวีมาทั้งชีวิตแล้วจะอยู่ไปขับสูบเรียงสนามเดียวนะได้แค่นั้นมันก็โอเคแล้ว แต่ถ้าย้อนกลับมาในปีนี้มาขับ Ducati เนี่ยก็คิดว่าผลงานน่าจะดีกว่าตอนไปขับซูซูกิที่สนามช้าง เขาก็จะเอาสายตรงนะครับพวกที่อยู่ดูเขาก็จะพิจารณาเอาเอา Ducati ด้วยกันมา คือคนแรกที่จะถูกพิจารณาก็คือ test rider ครับ นอกจากว่า test rider อาจจะมีปัญหาอะไรลงไม่ได้หรือว่า เป็นอีกแผนหนึ่งเขาก็จะไปมองนักแข่งจากรายการอื่น อย่างนี้ใช่ไหมฮะเอามา ถ้าเป็นยามาฮ่าอย่างนี้สมมติว่าจะมีใครสักคนลงไม่ได้นะครับแฟบลงไม่ได้แฟรงกี้ลงไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะพิจารณาไปถึงคาร์ลคาสโร test rider ก่อน นะครับถ้าคาร์ลคาสโรลงไม่ได้นะครับเขาก็จะไปมองไปที่ test rider ที่เป็นทีมงานคนญี่ปุ่นเนี่ยอีกสองคนผมก็จำชื่อเขาไม่ได้อาจจะเป็นโคตาโนซาเนะหรือเปล่าครับคนหนึ่งที่ลงแข่ง World Superbike อยู่ในตอนนี้ด้วยเนี่ยนะฮะเขาก็จะพิจารณารองลงมานะเขาก็จะหาใน World Superbike เนี่ยเป็นใครลงมา เขาอาจจะเป็นทอปลั๊กไหมถ้ามาได้ถ้าอยากมา อาจจะเป็นอังเดลล็อกคาเทอรี่ไหม ถ้ามาได้ก็จะถ้าอยากมาประมาณนั้นนะครับ อยู่ในสายอยู่ในเส้นสายเดียวกันเนี่ย connection เดียวกันในค่ายเดียวกันนั่นแหละ มองตรงนั้นก่อน มันก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับ ที่จะไปเอานักแข่งต่างคนต่างค่ายมา มันก็เป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรกันด้วยนะครับเอา ดังนั้นก็มาลุ้นกันนะครับว่าพี่ยักษ์ของเรานะครับทำไมเรียกเขาพี่ยักษ์นะฮะหลายๆคนเรียกแบบนั้น ก็เพราะว่าเขาเป็นนักแข่งที่สูงสูงใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนสูงใหญ่แล้วผอมเหมือนกับพวกอเล็กซ์มาเกสพวกลูก้ามารินีพวกอาร์เอสเอสปาการโรไม่ใช่พวกแนวนี้นะฮะ พวกนี้ก็จะสูงผอมนะครับจะดูเก้งก้างหน่อย แต่เปตุชี่เนี่ยเขาโครงสร้างเขาใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับความสูงเนี่ย แล้วก็จะน้ำหนักเยอะ เยอะแค่ไหนฮะมีช่วงที่ peak ๆจริงๆเนี่ย แปดสิบฮะ แปดสิบกิโลกรัมถือว่าหนักมาก ตามจริงแล้วนักแข่ง MotoGP ไม่ควรจะหนักเกินเจ็ดสิบนะฮะ หรือเต็มที่ก็คือคือบวกลบนิดหน่อยอ่ะมันก็ควรจะอยู่ประมาณนี้มันมันถึงจะ เขาเรียกว่ายังไงนะถึงจะรถมันจะไม่แบกภาระเยอะนะครับมันจะได้แรงม้าในการลงไปพื้นลงไปสนามถนนเนี่ย เยอะนะครับแต่ถ้าคุณน้ำหนักเยอะคุณก็เก้งก้างนะครับแรงม้ามันก็มาได้ไม่เต็มที่ อ่าแล้วก็คุณก็จะไม่พลิ้วในโค้งในอะไรต่างๆมากมาย นั่นก็คืออาจจะนะครับเป็นปัญหาที่ทำให้เจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะมีพื้นที่อยู่ใน MotoGP ได้ก็อยู่กับ Ducati แล้วก็ย้ายไป ขับให้ เค ที เอ็ม Tech ทรี ครับ แล้วก็ผลงานก็ไม่กระเตื้องสุดท้ายก็ เลยไปลองนะครับเก็บประสบการณ์กับ เค ที เอ็ม นะครับใน รัลลี่ดาก้านะฮะหลังจากนั้นก็ ย้อนกลับมาที่ Ducati เขาเขาเป็นนักแข่งที่นิสัยดีที่น่ารักครับ นี่คือเป็นคุณสมบัติเด่นเลยทำไมเขาถึงได้รับโอกาสจาก Ducati ทำไม Ducati ถึงเรียกว่ายังคงไม่ทิ้งไม่อะไรเนี่ยก็เพราะว่านิสัยการทำงานฮะ แล้วก็ เค ที เอ็ม ก็ยังรักอยู่นะครับคือเอาตามจริงนะถ้าเขาจะไปเอาดีในสายพวกแรลลี่พวกอะไรเงี้ยเข้าไปได้นะฮะ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวอาจจะ เคยออกมาบอกครับว่าเขาเนี่ยชอบแรลลี่มากกว่าถ้าถ้าจะให้เลือกครับแต่ถามว่าเอาไม่ใช่ชอบอ ชอบ <coughs> พวก MotoGP หรือว่า World Superbike อย่างนี้มากกว่าชอบ track แห้งมากกว่าจะเป็น track ฝุ่นน่ะ แต่ถามว่า อันนั้นเขาชอบไหมเขาก็ชอบอยู่แต่ถ้าถ้าจะต้องให้เลือกจริงเขาเขาก็ต้องเลือกแบบเป็นทางเรียบ มามากกว่าที่จะเป็นรายการฮาลือโหดพวกนั้น เห็นไหม เค ที เอ็ม ก็สนับสนุนเขานะครับก็ส่งลงไปแข่ง แต่ทางเรียบเนี่ยมันมันต้องอาศัยการรีดน้ำหนักอาศัยอะไรกันเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นทางฝุ่นเนี่ยมันจะต้องใช้ความฟิตของร่างกายเรื่องน้ำหนักตัวเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเป็น อาจจะเป็นประเด็นรองๆลงมาเมื่อเทียบกับทางเรียบไงแต่ทางเรียบเนี่ยถ้าคุณน้ำหนัก เจ็ดสิบกว่าแปดสิบมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็เข็นยากแล้วเขาก็พยายามนะลดน้ำหนักลดอะไรอยู่แต่มัน มันลดยากคนมันโครงสร้างมันใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงฮะ เออแล้วมันก็เห็นไหมฮะว่าพอน้ำหนักเยอะขึ้น ก็เข็นไม่ไหวอะ Ducati ก็ตัดสินใจล้างบางแหละ อ่ะผมถือโอกาสคุยเรื่องของเขาเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็คุยไปแล้วนะฮะ เป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่อย่างที่ผมเคยบอกกับทุกคนนั่นแหละว่าบางทีเป็นเรื่องเก่าที่เคยคุยแต่ เอฟ ซี มาใหม่ไม่รู้ก็จะไล่เขาไปดูคลิปเก่าๆมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะก็อ่าเดี๋ยวคุยสักนิดนึงไป ก็สาเหตุตอนนั้นก็ Ducati เขาก็ล้างบางนั่นแหละฮะเขาก็เคยเป็นคู่หู teammate กับอังเดรียโดวิโซโซคือเป็นอิตาลีโมเดลเนี่ยสองคนในทีมเลยครับ แต่ก็เข็นกันไม่ขึ้นทั้งคู่นะฮะคำว่าเข็นไม่ขึ้นก็คือเข็นจะไปลุ้นแชมป์โลกเนี่ยอยู่กับ Ducati ก็อยู่ในฐานะของ wingman นั่นแหละฮะก็คือเอามาสนับสนุนเอามาผลักดันโดวิโซโซเพื่อที่จะให้ไปถึงฝั่งฝันแต่มันก็ไม่ได้ทำไงล่ะฮะสุดท้ายก็เลย Ducati นะครับเขาตัดสินใจที่จะ ล้างบางเอานักแข่งที่เป็นนักแข่งรุ่น gen gen ใหม่ขึ้นมาก็คือเปโก้ แล้วก็เลือกไปเอาแจ็คมิลเลอร์มาเป็น wingman ให้เปโก้ ก็ก็คือประสบผลสำเร็จเลยฮะเปโก้ก็มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกถึงสองปีอ่ะแล้วก็ทำได้ได้ปีหนึ่งก็คือปีสองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็คือตัดสินใจที่จะเอานักแข่งที่ไม่ใช่ Ducati มานะครับแจ็คมิลเลอร์เนี่ยเอามาแต่ก็ไปดันดันเอาไม่ไปเอานักแข่งที่ไม่ใช่อิตาเลียนมานะครับแจ็คมิลเลอร์เขาเป็นออสซี่เป็นเป็นออสเตรเลียเนี่ย ก็เอามาดันอิตาลีอย่างเพโก้แต่สองคนนี้เขาเขาซี้กันไงฮะมันก็เลยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วแล้วเปทูชี่ก็เลย จะต้องหลีกทางให้ซึ่งก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันนะครับไม่ได้ว่าอะไรก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าเขารักกันจริงฮะเขาเป็นอิตาลีด้วยนะฮะเปทูชี่เนี่ย แล้วก็ก็เรียกว่ารักกันไม่รักไม่คงไม่ดึงมาหรอกถูกไหมฮะ คงไม่ดึงกันมา แล้วในในรายการโมโตอเมริกาอย่างเงี้ยตอนแรกก็เนี่ยเห็นไหมก็ไปไปหาเก้าอี้มาให้จนได้อะจากที่ปกติเก้าอี้มันน่าจะไม่มีใช่ไหมครับ มันน่าจะไม่มีให้เปทูชี่ใช่ไหมล่ะ เขาก็ไปดึง เนี่ยถ้าบอกว่าไม่รักกันคงไม่ใช่แล้วก็เนี่ยก็พอมี จะใช้งานนะครับพอเอเนบาสนี่เจอปัญหาลงแข่งไม่ได้เนี่ยก็คิดถึงเปทูชี่เลยนะครับก็เอามานะเอานะครับก็ลุ้นครับแต่ในสุดสัปดาห์นี้ก็ไปลุ้น ช่วยเขาก่อนใน World Superbike ฮะว่าจะเป็นยังไงที่คาตาลุญญาก็ขออย่าให้ล้มอย่าให้เจ็บเลยนะจริงๆคือถ้าเจ็บถ้าล้มมาเนี่ยโอ้โหนะมันมันจะเป็นงานยากเลยนะครับ แผนของ Ducati อาจจะต้องเปลี่ยนไป ภาวนานะครับว่าอย่าให้เปทูชี่เจ็บหนักเป็นอะไรเลยนะครับในเนี่ยเมื่อวานก็ซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง กันไปแล้วก็ถือว่าไม่ได้ว่ากิริ้วกิเหร่อะไรมากมายวันนี้ก็จะมี เอฟ พี สาม แล้วก็จะมี รอบ race ที่หนึ่งเกิดขึ้นนะครับในในสโปทีวีหนึ่งนะฮะก็เวลาก็ช่วงเย็นๆนะครับผมไม่ได้ลงตารางเวลาไม่ขออภัยทุกคนนะครับแต่ผมบอกกับทุกคนไว้มันก็ถ้าคาตาลุญญามันก็เวลามันก็ใกล้เคียงจาก MotoGP นั่นแหละฮะก็วันนี้ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามสโปทีวีหนึ่งก็ลองลองเข้าไปดูครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็ประมาณทุ่มหนึ่งไม่เกินสองทุ่มนึงก็จะมีการแข่งขัน race ที่หนึ่งกันอยู่แล้วเนี่ยหรือผมผมอาจจะแปะก็ได้นะครับแปะตารางเอาไว้ให้ในในในคลิปแล้วกันนะครับไหนๆก็พูดกันไปแล้วผมเองก็อาจจะครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับผมไม่ไม่ค่อยสบายนะฮะบอกทุกคนกันไว้ก่อนนะครับไม่ค่อยสบาย เมื่อวานเนี่ยผมไปทำงานหนักมาถอดแว่นให้ดูหน่อยครับตาผมมันจะเจ็บๆตาซ้ายเนี่ย ผมก็ไป ใช้เลื่อยนะครับในการที่จะไปตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะเคลียร์ออกจากแนวสายไฟแล้วก็เตรียมที่จะ ทำอะไรที่ที่ไร่อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่นี่นะครับไร่อีกแห่งหนึ่งเนี่ย ทีนี้ปกติเวลาผมไปใช้เครื่องมือหนักพวกนั้นนะผมก็จะเอาแว่น safety เนี่ยไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่เมื่อวานผมลืมครับพอลืมก็ได้เรื่องนะฮะผมก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ทีเดียวนึง เศษไม้มันกระเด็นมา ใส่ตาซ้ายผมพอดีเนี่ยเมื่อคืนก็ปวดแสบปวดร้อนอยู่เนี่ยก็เพิ่งดีขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ รู้สึกเพลียๆนะครับเหมือนจะเป็นไข้ด้วยแล้วก็ดู เอฟ วัน นะฮะ เอฟ วัน ที่สุดสัปดาห์นี้ที่ไมอามี่อเมริกาเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองยันหกโมงเช้านะครับนั่นก็คือเป็น สาเหตุที่ทำให้ผมดูเหมือนทำไมไม่กระปรี้กระเป๋าทำไมเหมือนเบอร์เบอร์เหมือน คนมองบองคนอะไรยังไงหรือเปล่าเนาะอ่ะทุกคนครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปวันนี้ก็เจอกันตั้งแต่หัววันคงได้เจอกันอีกแล้วแน่ๆล่ะจากนี้ไปคงจะไปทำ คลิป ของ Formula วันสักหน่อยนะครับคุยกันสักหน่อยว่าเมื่อคืนนี้เป็นยังไงกันบ้างรวมทั้ง World Superbike กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support นะครับเราคงจะได้เจอกันในหลายๆแพลตฟอร์มแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีทุกคนนะ